สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ลูกปุยกานี่ค่ะ เมนูนี้ค่ะ วันนี้ วันหยุด ปูค่ะ ปูค่ะ แล้วก็ หนวดปลาหมึกใหญ่ๆค่ะ เอามาให้เห็นแค่นิดๆนะคะ เดี๋ยวไปดูตอน สำเร็จหรือว่าตอน เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะต้องไปจัดการล้างอีก นี่ค่ะ เราจะทำการ ต้มปูแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูไปรอดูเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงตอนสุกนะคะ เพราะ ปุยลองอันเคยหนึ่งแล้วมันดูจะแห้งไปก็เลยลองต้มนะคะ ลองผิดลองถูกไม่เป็นไรค่ะ เนาะอืม รอเบิ่ง ตอนมันสุกแล้วเนาะค่ะ ค่ะทุกคนนี่ค่ะ เรา ปูต้มของเรานะคะ วันนี้ไม่ได้นึ่งค่ะ ผักปูต้มค่ะ ก็ลองชิมดูว่า มันจะเป็นแบบไหนนี่ค่ะ ปูไข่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 เนาะ อีกอย่างนี่ค่ะทุกคน นี่ปลาหมึกย่างของเรานะคะ ย่างในเตาเลย ในเตา ไอ้นี่หม้อไร้น้ำมันของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเอาออกมาหั่นนะคะ นี่ ค่ะ เมนูวันนี้ก็จะ บางคนที่กลัวหนวดปลาหมึกก็จะดู ไม่อยากกินนะคะ แต่ว่า เราไม่กลัวค่ะ เราต้องกินมันนะคะ นี่ค่ะทุกคนอาหาร ของเราวันนี้นะ นี่ปลาหมึกย่างที่เราย่างเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นปูที่ต้มแล้วค่ะ นี่ก็เป็นผักจิ้มนะคะ นี่ แล้วก็นี่ค่ะที่เด็ดนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ นี่ นี่ค่ะ น่ากินไหม แล้วก็มีเสริมนิดๆก็จะเป็น ขนมจีนค่ะ เสียงข้าวสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้ ไปกินข้าวเที่ยงกันนะคะ มาค่ะทุกคน นี่ นี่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 ค่ะ สีสันอาจจะไม่ดูสวยงามนะคะ เพราะว่า ไอ้นี่แล้วสุกแล้วก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ อืม นี่ก็น่ากินเนาะ นี่ค่ะทุกคนอาหารวันหยุดของเราวันนี้นะคะ ปูยักษ์ หนวดหมึกยักษ์ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้กินปูกับปลาหมึก อืม อร่อย
เจริญอาหารค่ะ Guten Appetit.
Guten Appetit.